สวัสดีครับ อันนี้จะมา แนะนำ โปรแกรม Sony Vegas Pro นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา ให้ดูว่าเอฟเฟกต์แต่ละอันนั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจก็จะไล่ไปทีละตัวทีละตัวนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ Add Noise วิธีใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในวิดีโอก็คือ อมีอยู่สองวิธีก็คือคลิกตัวนี้ คลิกปุ่มนี้แล้วก็ไปเลือกเอาเอฟเฟกต์ นะครับว่าจะเอาตัวไหน จาก Sony Add Noise ก็ Add โอเคอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ เอาออกก็กากบาทตรงนี้นะครับ ที่อีกอันหนึ่งก็คืออย่างนี้นะครับลากมาแลกเมาส์แล้วก็ลากมามาใส่ตรงนี้ นะครับอันนี้นะครับ อันนี้ เอฟเฟกต์ตัวนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่ เอาไว้ทำให้เป็นภาพลายๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ ปรับ ไปตาม สามารถปรับ ให้มัน ไปตามที่เขาตั้งไว้มีหลายๆอย่างนะครับที่เขาตั้งไว้ แต่ทีนี้ หลายคนอาจจะบอกว่า Animate ได้ไหมก็จะมี เมนูที่สามารถ Animate ได้ตรงนี้นะครับ สามารถจาก ศูนย์ไปถึง ค่าสูงสุดเลยก็ได้นะครับนี่นะ ก็ Animate ไปตามเวลาอย่างเงี้ยครับก็ จากตรงนี้เป็นศูนย์จากตรงนี้เป็น สูงสุด จากตรงนี้ แล้วก็ถึงเวลานี้ กลับเป็นปกติเหมือนเดิมอย่างนี้นะ อ่ะผมจะเล่นไปตามเวลาแบบนี้นะครับก็ จะเห็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ มันจะ เป็นเส้นๆแล้วก็มากลับมาปกตินะครับ อย่างนี้นั่นคือลักษณะการ animate นะครับ อันนี้ก็ สามารถเลือก ใช้ได้ตามความพอใจขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ